เพิ่งถึงหมายครับ มาตั้งแต่ตี 4:30ไม่รู้จะรีบมาทำไม
ถึงหมายกี่โมงครับ6 โมงตรง
หมายเต็ม หมายแตก
หมายลงปูนแตก อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ครับ ใช้คันอะไรครับเนี่ย
สปาร์ตันย้อนยุค รุ่นแรก
เวทเท่าไหร่ครับ
เวทก็85เรียวๆปนินกำลังมันครับ
ลอกอะครับ
รอก FX เบอร์1,000ครับ
ของชิมาโน่
ชิมาโน่ ของขุดใหม่ ไอ้วัดเจดีย์ใหม่
ตอนนี้ย้ายหมายนะครับ เมื่อเช้าไปคลองเปรมแล้วน้ำมันเสีย ปลาไม่กินมันลอย อันนี้ย้ายมาอยู่คลองระพีพัฒน์ครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันช่วงสายๆ ช่วงบ่ายปลาเงียบมากครับ ตั้งแต่เช้ายังไม่กินเลยครับ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย เอาแล้วดิเปิดไม่ออกด้วย ปกติเปิดออกง่ายมาก
อยู่เปล่า
เสียงบนครับ บนเจ้าที่บนเจ้าที่
มา ตัวที่สองกำลังมาครับ ตะเพียนครับตะเพียนครับตัวนี้
ตะเพียนเจ้าที่ครับผมบนเจ้าที่ครับ
แน่นอน
ปลาอะไรครับ เอามาลุ้นกันครับ ควงมาเลยครับ
ตะเพียนน้อย
ตัวนี้หน้าซีเลงครับ ทางแก้ม หางแดง นี่ มันโฉบเว้ย สอดก่อ ไส้เดือนครับเดี๋ยวขึ้นหน่อย หมอตะกับ แจ๋ว ตอนนี้หน้าดินมันเงียบนะครับผมก็เลยมาตกทุ่นเล่น เมื่อกี้ได้อีแปบไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกัน ทุ่นลอยครับ ของพี่พัด กับคัน โลคอล นี่ ตะโกของระพีพัฒน์ครับ ลากลอกดังเลยถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ ผมนั่งตกทุ่นอยู่ ตะโกกมินิครับ อาชิโนสปาร์ตา ตะเพียน ไซส์ทอดยกขึ้นหน่อยดิโห ไซส์ทอดครับ เกี่ยวหลังเลยครับ วันนี้ผมก็ได้แค่ไซส์นี้แหละครับ เอาครับ มีไซส์ไหมตัวนี้ ตะโกครับตะโกใหญ่ครับ ตะโกครับท่านผู้ชม ตะโกครับตะโกครับ
ไอ้สวย
ตะโกของระพีพัฒน์ครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ย้ายหมาย3หมาย ตอนแรกไปคลองเปรม คลองเปรมน้ำมันเสียครับปลามันลอย แล้วก็ช่วงเช้าก็เลยย้ายมาคลองระพีพัฒน์ตอนประมาณถึง9 โมงอ่ะ แม่งไม่มีตัวกินเลย แล้วก็มาย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยหมายที่3ผมเซ่นเจ้าที่ไปไง แล้วมาดูผลงานกัน สายขาว พอได้วัดพอเซ่นเจ้าที่ไปปุ๊บก็ วัดยันเลิกเลยครับ ก็มีบิ๊กบอสหลุดมา3ตัวหลุด QC ที่เหลือก็เป็นลูกกระจอก ก่อนปิดคลิปในอาทิตย์นี้นะครับ ฝากช่อง หนทางฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผลงาน ให้ท่านดูไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ